เรียกว่าแฮนด์ทรงกลางนะครับผม ภูเก็ตเขาเรียกว่าจนปลาย ไขควงสีแฉกนะครับ
ตกแต่งนิดหน่อยครับใส่ได้
ผมวิธีการเอาออกนะครับผมเหตุผลที่ ผมมา ทำที่ร้านนะครับจริงๆมันก็ยังเป็นความรู้สึกเดิมอยู่นะแต่สีเปลี่ยนไป สวัสดีครับวัยรุ่นไทยแลนด์แดนอธิปไตยนะครับผมวันนี้เรานะครับผมจะมา เปลี่ยนแฮนด์นะครับผมซึ่งแฮนด์นี้ก็ เรียกว่าแฮนด์ทรงกลางนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนแฮนด์ของรถ PCX นี่นะครับผมก็คือตอนนี้คือผมจะมาจัดทรงรถคันนี้นะครับผมลองเปลี่ยนไปเรื่อยๆดูว่ามันใช้งบเท่าไหร่นะครับจริงๆวันนี้เรากะว่าจะโหลดหน้าด้วยแต่ด้วยสปริงที่สั่งไปยังไม่มานะครับผมก็เลย ยังไม่ได้เปลี่ยนวันนี้ซึ่งวันนี้เราก็เปลี่ยนแต่แฮนด์นะครับผมซึ่งตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านแต่ว่าเดี๋ยวผมทำเองนะ จะดูว่ามันทำยากหรือเปล่านะครับผมก็อันนี้นะครับผมก็มาได้ไปที่ร้านกูสเวสป้านะครับผมตอนนี้นะครับผมมีสินค้า เรียกว่าโละหลายอย่างมากนะครับผมใครที่สนใจลองทักเข้ามาที่เพจนี้ดูกันได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราพาไปดูแต่ก่อนอื่นครับผมเดี๋ยวเราจะเริ่มนะครับผม ทำการแกะแล้วก็เปลี่ยนนะครับผม เปลี่ยนเป็นแฮนด์ตัวนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันครับผมว่าเปลี่ยนเสร็จ นะครับผมทรงมันจะเป็นแบบไหนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดู วิธีการว่ามันทำอะไรกันบ้างนะครับผมโอเคนะครับผมเมื่อกี้ผมลองรื้อดูแล้วนะครับผมจากการที่ไม่ได้ เรียกว่า ไม่ได้ อยู่ในวงการมานานนะครับผม ก็ รู้สึกมันแข็งนะครับผม พี่วันนี้เราทำอะไรกันบ้างการเปลี่ยนแฮนด์มันต้องเปลี่ยนอะไรบ้างพี่ ต้องถามช่างเลยนะ
ไม่ต้องแกะพวกประกับนี่ออกให้หมดครับ
แกะพวกประกับนะ
พวกประกับสวิตช์ไปเอาไว้หมด
แล้วก็มันต้องเจาะไหมมันต้องเจาะอะไรหรือเปล่าหรือว่าไม่ต้องตัดอะไรเลย
ไม่ต้องตัด
โอเคทรงมันก็คือทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิมใส่กระจกได้เหมือนเดิมเนาะ
เหมือนเดิมครับ
โอเค นะครับผมเริ่มจากการเปลี่ยนประกับนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับผมจริงๆเนี่ยทรง PCX มันก็จะเป็นแบบนี้นะทรงเดิมๆนะแต่พอเปลี่ยนแฮนด์ไปแล้วนะครับผมรู้สึกว่ามันจะแบบ ต่ำลงนิดนึงได้ทรง เอากระจกออกแล้วก็ ใส่กระจกเขาเรียกอะไรกระจกติดปลายแฮนด์ใช่ไหมพี่ กระจกติดปลายแฮนด์ โหลดสักนิ้วครึ่งนะครับผมเปลี่ยนเบาะผมว่าทรงก็น่าจะมา นะครับสำหรับ PCX ตัวนี้นะครับผมเพราะว่าจริงๆเดิมๆมันก็สวยอยู่แล้ว นะครับรถมันทรงได้แต่ผมว่าถ้าโหลดหน้าต่ำสักนิดนึงนะครับน่าจะสวยกว่านี้ โอเคนี่ก็เป็นกระบวนการ นะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันก่อนระหว่างที่เขาทำการแกะกันอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในว่า มีสินค้าอะไรบ้างนะครับผมที่ร้านกูสเวสป้าเนี่ยเขากำลัง โละอยู่ นะครับ ไป ก็จริงๆต้องบอกอย่างนี้ครับว่า พวกแฮนด์พวกนี้นะครับผมใครที่ ซื้อมานะครับผมซื้อสามารถทำเปลี่ยนเองที่บ้านได้เลยนะครับผมใช้แค่ หกเหลี่ยม1ตัวตรงนี้นะครับ แล้วก็ อันนี้ภาษาภูเก็ตเขาเรียกว่าจนปลาย ไขควงสีแฉกนะครับผมนะแกะไปนะครับผม โอเค อ่ะไปครับ อันนี้คลิกเสร็จแล้วใช่ไหม รุ่นนี้นี่15 ปี น่าจะได้ นะครับผม Honda Click ตัวนี้ สมัยผมยัง ขับ Nova d e t ช่วงนั้น โอเคนะครับผมผ่านไปไม่ถึง10 นาทีนะครับผมการเปลี่ยนประกับนะครับผมก็ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผมนี่ต้องเอาผ้ารองเอาไว้เผื่อแบบเฮ้ยเดี๋ยวเครื่องมือมันไปโดนใช่ไหมครับพี่ไอ้เห็นไหม ดูครับนี่เห็นไหมครับผมวิธีทำเพื่อที่จะไม่ให้ตัวเฟรมตัวอะไรพวกนี้เป็นรอยนะครับผมก็นี่เลย นะครับ เอาผ้ารองเอาไว้นะครับ แล้วก็ใส่ แกะน็อต3ตัวครึ่ง นะครับ เห็น น้อนๆหลายคนนะครับผมทำใน YouTube TikTok นะครับก็ไม่ได้เอาผ้ารองบางคนก็ แม่ง เครื่องมือ หล่นลงไป เป็นรอยก็แอบเสียดายทีหลังเพราะฉะนั้นนะครับผมกันไว้ดีกว่าแก้ นะโอเคเสร็จไปแล้วหนึ่งข้างครับผม อันนี้นี่ คือปั๊มตัวนี้ถ้าสมมติว่ามันพลิกอย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้นะเพราะว่าอะไรพี่
น้ำมันจะ มันจะซึม
ก็คือเวลาเราวางเราต้องวางตรง เอียงได้ไหม
ได้
เอียงนิดนึงได้แต่อย่า
อย่าให้
ให้กลับหัวนะครับผมอย่าให้กลับหัวโอเค ระวังให้ดีสำหรับน้องๆคนไหนที่ไปเปลี่ยนเองนะ ก็ตัวนี้นะครับผมตัวปั๊มบนนะครับผม ตั้งเอียงได้แต่อย่าคว่ำถ้าคว่ำก็คือลมมันเข้าเอ้ย
น้ำมันเบรกจะออก
น้ำมันเบรกมันจะออกนะครับผม
น้ำมันเบรกโดนใส่สีแล้วสีจะลอกทันทีครับ อันตรายมาก
ใช่ครับมีวิธีแก้ไหมครับ
ก็ต้องระมัดระวังนิดนึง ก็คือถ้าน้ำมันรู้ว่าน้ำมันเบรกหกเราก็ต้องรีบเอาน้ำฉีดอีกครั้งหนึ่ง
นี่คือวิธีนะครับผมนั่นก็คือ ถ้าสมมุติว่าน้องๆคนไหนซื้อไปเปลี่ยนเองนะครับผมสามารถซื้อได้ที่ ร้านคูดเวสป้านะครับผมตามเพจนี้เลยนะครับผมตอนนี้กำลังโละอยู่หลายชิ้นเหมือนกันนะครับผมเพราะว่ากำลังจะย้ายไปสาขาใหม่ใหญ่กว่าเดิมนะครับผมได้ที่ไหนครับ
ในเมืองภูเก็ตเหมือนเดิมครับ
ในเมืองภูเก็ตเหมือนเดิมนะครับผมสามารถสั่งออนไลน์ได้สำหรับ สินค้านะครับผม ที่ราคาสูงๆถูกๆก็ส่งใช่ไหม
ส่งหมดครับ
ส่งหมดครับผมไม่เน้นว่ากี่บาทนะครับผมหรือว่าราคาเท่าไหร่นะครับผม นี่นะครับ ก็ สำหรับคนที่ ซื้อไปเปลี่ยนเองเมื่อกี้กลับมาที่เรื่องของ น้ำมันดิสนิดนึงนะครับผม เอาผ้ารองเอาไว้นะครับผมอย่าให้ตัวนี้ตัวปั๊มเนี่ยกลับหัวเป็น upside down นะครับผมไม่งั้นนะครับผมน้ำมันมันจะหกพอหกปุ๊บสีมันจะถลอกนะครับผม อันนี้ของผมนี่ที่ถลอกนี่ไม่ใช่อะไรนะครับผม ก็ เรียกว่าอาทิตย์แรกก็ วัดถนนกันเลย <laughs> ตัวนี้นี่ผมถามหน่อยครับผมว่าถ้าสมมุติว่ามันเป็นรอยอย่างนี้เนี่ยเราสามารถแก้อะไรได้ไหมทำสีใหม่ หรือว่าต้องซื้อใหม่อย่างเดียว
ทำสีครับ
ทำสีใช่ไหม
ทำสีได้ หรือไม่ถ้า ศูนย์ Honda ไม่แพงมากเราก็เบิกก็ได้
เบิกเหรอ
หมายถึงว่าเราก็เบิกเฉพาะชิ้นนี้ รถ Honda Yamaha มันจะดีกว่า Vespa
อืม
Vespa ชิ้นแต่ละชิ้นจะเป็นเหล็ก มันไม่สามารถเบิกได้ต้องเคาะทำสี
อืม อ่า
แต่พวกเนี้ยมันจะมีอะไหล่แยก
อืม
เป็นชิ้น เป็นชิ้น เป็นชิ้นอาจจะมีถ้ามีก็คือเราก็ซื้อแค่ชิ้นนี้
อ่า แต่อันนี้ชิ้นใหญ่หน่อย
ใช่ ชิ้นใหญ่ก็แพงหน่อย ถ้าเราก็เทียบดูครับว่าระหว่างซื้อกับทำสีไหนคุ้มกว่ากัน
แต่ทำสีแล้วผมถามหน่อยว่าทำสีมาแล้วเนี่ยมันจะเหมือนเดิมไหมกับสีโรงงาน
เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมเลยเหรอ
100% ที่อื่นไม่รู้นะ
ชี่
แต่ของผมเหมือนเดิม 100%
เย้เจ้นะครับผม
ไม่ว่าจะสีด้าน สีเงา สีอะไรยังไง เหมือนเดิมหมดครับ
ที่กูดเวสป้านะครับผม โอเค อันนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผมพอเปลี่ยนมาเสร็จพอเปลี่ยนมาถึงปุ๊บไอ้ปลายแฮนด์นี้มันจะยังอยู่ไหมครับหรือว่าใส่ไม่ได้แล้ว
ใช่ไหมเนาะ
ใส่ได้แถวบ้านใส่ได้
อ๋อ ตกแต่งนิดหน่อยครับใส่ได้
มันต้องตกแต่งนิดหน่อยนะครับผมโอเคนะ นี่นะครับผมเพราะว่าข้างในมันไม่เหมือนกันนะครับ
เพราะว่านี่คือเดิมๆของมันมันจะมีรูยึดแต่ของแต่งมันไม่มี
นี่คือเดิมๆ
เราต้อง modify นิดหน่อย
โอเคครับผม ต้อง modify นิดหน่อย นะครับ จริงๆผมก็อยากเปลี่ยนเลยนะเป็นกระจกปลายแฮนด์ แต่ว่าเดี๋ยว เอามาเดี๋ยวตอนโหลดดีกว่านะครับผมจะได้ดูว่าทรงมันเป็นยังไงนะครับ รอสปริงนะครับผมโอเคครับน้อนๆนะครับผมคนไหนที่ จะไปเปลี่ยนเป็นเขาเรียกว่า แฮนด์ทรงกลางแบบนี้นะครับผม คือ ถ้าสมมุติว่าไม่เปลี่ยนปลอกแฮนด์การเอาออกมันก็จะยากหน่อยนะพี่ นะครับผม นี่ครับผมวิธีการเอาออกนะครับผมเหตุผลที่ ผมมา ทำที่ร้านนะครับผมก็เพราะว่าไม่อยากเปลี่ยนใหม่นะครับผมไม่มีตังค์ นะครับแต่งแบบสไตล์คนไม่มีตังค์นะครับผมทีละชิ้นทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับ นี่นะครับผม จะง่ายก็ไม่ง่ายจะยากก็ไม่ยากนะสำหรับพี่ช่างนะครับผมนี่ โอ้ยทีมงานกูดเวสป้าเอ้ย นี่วิธีทำนี่วิธีทำใช่ไหมพี่ อันนี้เป็นของใหม่นะครับ
ใช่ครับ
หรือว่าของเดิม
ของใหม่
ของใหม่
ชื่อว่าของแต่ง
นะครับผม โอเคครับผมนี่ก็จะเป็นความยากของคนที่อยากจะใส่ เขาเรียกว่าจุกปลายแฮนด์นะครับผมทำใจถอดไม่ได้
ได้ข้างแล้ว
ครับ ได้หนึ่งข้างแล้วนะครับผม เขาก็ต้องมาหา ว่าตัวไหนสามารถที่จะใส่ได้บ้างนะครับผมจริงๆผมว่าวัยรุ่นหลายคนนี่เขาก็ไม่ค่อยใส่นะแต่อย่างว่าผมคนแก่ นะครับผมก็ต้องมีบ้าง ก็ทำให้ยากไปกับทีม กู๊ดเวสป้านะครับ โอเค คือถ้าสมมุติว่าเป็นวัยรุ่น ก็จะใส่แบบนี้ไปเลยนะครับเปลี่ยนไปเลยนะ แต่เราแก่แล้วไง พอเปลี่ยนปุ๊บนะครับผมจริงๆมันก็ยังเป็นความรู้สึกเดิมอยู่นะแต่สีเปลี่ยนไป นะครับผมอาจจะเพราะยังไม่โหลดนะครับผมพอโหลดปุ๊บนะครับ ผมว่าทรงมันก็อาจจะได้ขึ้นนะครับถอดกระจกสักหน่อย เบาะเปลี่ยนเบาะสักหน่อยนะครับผมเดี๋ยวนี้ก็ไม่ปาดกันรุ่นผมก็ปาดอยู่นะ รุ่นนี้เขาก็เปลี่ยนนะครับผม ซื้อมาใหม่ยกเซตเลยนะครับผมโอเคครับผมตอนนี้ก็เสร็จแล้วใช้เวลาประมาณ 20 นาทีเศษนะครับ ก็ feel ยังเป็น feel เดิมนะครับผมแต่ว่าตรงนี้มันก็อาจจะเปลี่ยนสีแล้วก็ต่ำไปนิดนึงนะครับผมแต่ว่าผมเนี่ยยังอยากได้ feel เดิมของรถอยู่นะครับผมตัว PCX นี่นะครับผมก็เลยไม่ถอดกระจกก่อนไง นะแล้วก็ตัวเขาเรียกว่า จุกปลอกแฮนด์นะครับผมปลายแฮนด์ก็ยังอยู่นะครับผมเมื่อกี้ที่ร้านเขา modify ให้นะครับผมส่วนตัว แฮนด์นี้นะครับผมตอนนี้ที่ร้านGood Vespa นะครับผมกำลังโละสินค้าหลายๆชิ้นนะครับ ก็สามารถที่จะทักมาดูที่เพจได้นะครับ ที่ Good Vespa and Scooter Phuket Thailand นะครับผม โอเคครับผมนี่ก็เป็นทรงอ่ะเดี๋ยวพาไปดูตอน ขับดีกว่าว่า มันจะเป็นยังไงซึ่งจริงต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะแบบดันไปข้างหน้าได้หรือว่าเอามาข้างหลังนะครับผมมันก็จะได้อีก feel หนึ่งแต่ว่าผมยังอยากได้ feel เดิมเอาไว้นะครับผมตอนที่ยังไม่ โหลดหน้านะครับผมเดี๋ยวรอตอนที่เปลี่ยนสปริงโช้คโหลดหน้าไปนิดนึงสักนิ้วครึ่งนะครับผมก็ลองดูว่าทรงรถมันเปลี่ยนไหมแล้วก็ถ้าทรงรถมันเปลี่ยนอาจจะเปลี่ยนเบาะนะครับผมแล้วก็ถอดกระจกออกเปลี่ยนเป็นกระจกปลายแฮนด์ก็เดี๋ยวตอนนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าทรงมันจะ เป็นยังไงนะครับผมจริงๆคันนี้เนี่ยก็ไม่ได้อยากจะทำอะไรมากนะครับผม maximum แล้วก็น่าจะเปลี่ยนโช้คหลังแล้วก็พอนะครับแค่นั้นพอจริงๆนะครับผมเพราะว่าอันนี้เนี่ยผมเอาไว้ออกทริปแล้วก็เดินทางนะเจ้าวัยรุ่นนะครับผมก็สามารถที่จะไปกดติดตามได้ที่ทาง Nush Channel นะครับผมเป็นการเดินทาง ไกลนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกับX300 นะครับผมที่กำลังจะทำอยู่นะครับผมเพื่อที่จะใช้ในการเดินทางแล้วก็ตัว PCX นี่ก็เอาไว้ใช้ในเมืองนะครับผมแล้วก็เวลาไปถ่ายงานเนาะ โอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ใคร ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe เอาไว้ให้ Channel ของจ๊อดจัดแน่นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนครับบาย